สวัสดีครับชัยภูมิไทยมัสตาร์ดยินดีต้อนรับนะครับทำไมถึงใช้ชื่อชัยภูมิ ก็เพราะว่าผมเป็นคนชัยภูมินะครับเป็นคนชัยภูมิโดยกำเนิดนะครับอยู่ที่บ้านเป็นทองตำบลลุ่มลำชีอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ สำหรับร้านนวดที่นี่ก็จะเปิดเองที่บ้านนะครับจะเปิดเป็นการส่วนตัวนะครับก็จะทำเองทั้งหมดจะมีเฉพาะแค่วันอาทิตย์เท่านั้นที่จะมีเพื่อนมาช่วยเวลาที่เรามีแขกคู่นะครับ ก่อนที่จะมีโควิดเข้ามานะครับเราก็ทำงานกันแบบสบายๆนะครับคือเน้นการนวดแล้วก็เน้นความสะอาดครับแต่หลังจากที่มีโควิดเข้ามาเรายิ่งเน้นความสะอาดเข้าไปอีกนะครับโดยเฉพาะห้องน้ำนะครับแล้วก็เราต้องมีแอลกอฮอล์เราต้องมีหน้ากากใส่ทุกครั้งในการนวดลูกค้าและเราก็จะให้ลูกค้าใส่หน้ากากทุกครั้งนะครับที่มาใช้บริการนะครับผม นี่ก็คือภายในห้องน้ำนะครับเราต้องเน้นความสะอาดหน่อยนึงนะครับผ้าเช็ดมือต้องใหม่ตลอดนะครับผมทุกซอกทุกมุมนี้ต้องให้มันสะอาดไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้ามีความไว้วางใจว่าเรานี้ผ่าน ตามที่ รัฐบาลเขา ตั้งกฎไว้หรือเปล่านะครับผม และนี่ก็คือแอลกอฮอล์ไว้ให้ลูกค้า ใช้ชำระล้างหลังจากเสร็จธุระในห้องน้ำหรือว่าหลังจากที่เขาเสร็จ จากการใช้บริการในการนวดของเรานะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูมุมอื่นๆนะครับว่ามีมุมไหนที่ สวยและน่าสนใจมั่งนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ เราจะวางเตียงไว้ที่ชั้นใต้ดินนะครับผม หรือ เรียกกันว่า Keller นะครับภาษาเยอรมันก็คือ Keller แปลว่าชั้นใต้ดินนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันคือกระดาษอะไร กระดาษที่เห็นก็คือกระดาษเอาไว้ให้ลูกค้าเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ ให้เขา ติ๊กดูนะครับว่าเขาผ่านการเทสหรือว่า ไม่มีโรคโควิดอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่มีก็คือให้ติ๊กติ๊กว่าไม่มีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ให้เซ็นชื่อกำกับว่าเป็นตัวของเขาเองที่มาใช้บริการในวันไหนๆนะครับ และนี่ก็คือแอลกอฮอล์หน้ากากแล้วก็สเปรย์ฆ่าเชื้อ ทุกๆครั้งนะครับ เวลาลูกค้าใช้บริการ แล้วก็จะฉีดสเปรย์เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ อ้าวสำหรับ แอลกอฮอล์นี้ลูกค้าก็จะเอาไว้เช็ดมือล้างมือหลังจากที่เขาใช้บริการไปนะครับ ข้างบนก็มีนะครับ ข้างล่างเราก็มีอีกนะครับผม และข้างล่างนี้เราก็สามารถวางเตียงได้แค่สองเตียงนะครับ เพราะว่า มันไม่กว้างมากสำหรับที่เราจะใส่ สามเตียงขึ้นไปนะครับ และอีกอย่างผมก็ ทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียวทำไมถึงต้องวางสองเตียงใช่ไหม เพราะว่า ทุกวันอาทิตย์จะมีเพื่อนมาช่วยนะครับ จะมีเพื่อนมาช่วย บางทีเรามีแขกคู่นะครับ เราก็ จะ ต้องนวดคู่ใช่ไหม ก็เรียกใช้บริการเพื่อนนะครับ ให้มาช่วยนะครับ แต่เพื่อนก็จะมาได้แค่เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนวดคนเดียวตั้งแต่วันอังคารถึงวันเสาร์เลยนะครับผมนวดคนเดียว ร้านนี้เราจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะเป็นวันหยุดประจำร้านนะครับผม เป็นไงครับ บรรยากาศก็ง่ายๆนะครับ เราจะเน้นความเรียบง่ายนะครับ เราจะไม่ใส่อะไรให้มันดู รกรุงรังนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบความสะอาดแล้วก็เรียบง่ายนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศดูเรียบง่ายไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้เน้นลูกค้านะครับ ว่าจะมาใช้บริการมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้ามามากนะครับ เราก็จะทำเท่าที่เราทำได้นะครับ แต่ถ้า ไม่มาใช้บริการเลยในวันนั้น เราก็ไม่ได้มาตรงนั้นนะครับ เพราะว่าร้านนี้นะครับเราทำเองที่บ้านนะครับ เราทำอยู่ด้านล่างนะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็เลยไม่ได้มากมายขณะที่เราจะต้องไปกังวลกับค่าเช่าร้าน แล้วก็รายได้ที่จะ มีมานะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เรามีลูกค้ามาใช้บริการแทบทุกวันครับผม และอยากจะขอบอกเลยนะครับว่าที่เยอรมนีเขาไม่มีวีซ่าทำงานนวดนะครับผม อย่าหลงกลใครแล้วก็อย่าไปเสียเงินให้ใครนะครับ เพราะที่เยอรมันไม่มีวีซ่ามาทำงานนวดนะครับผม ที่เยอรมนีเขาจะมีวีซ่าให้เฉพาะคนที่มาทำงาน เป็นพ่อครัวแม่ครัวนะครับ สำหรับนวดไม่มีนะครับ อย่าไปหลงกล อย่าไปเสียเงินให้กับนายหน้าที่มาบอกและก็มาหลอกคุณว่ามาได้แน่นอนนะครับ อย่าไปหลงกลนะครับจำไว้นะครับผม อยากจะขอทำความเข้าใจกันอีกหน่อยนะครับ คนที่ต้องการจะมาทำงานนวดที่เยอรมนี มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เราซื้อตั๋วจากกรุงเทพนะครับแล้วบินมาที่เยอรมนี และสามารถทำงานนวดได้เลย มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเข้าใจนะครับ คนที่ต้องการจะมา คนต้องการที่อยากจะมาอยู่ด้วยมาทำงานด้วย อันนี้เราเข้าใจและเห็นใจคุณเต็มๆนะครับผม เพราะว่าผมก็เคยผ่านความรู้สึกแบบนั้นมาก่อน และก็คิดเองเออเองแบบผิดๆมาก่อนนะครับ เพราะที่จริงแล้ว คนที่จะทำงานได้คุณต้องมีสามีเป็นคนเยอรมนี และคุณต้องมีวีซ่าเท่านั้นนะครับ คุณถึงจะสามารถทำงานที่เยอรมนีได้ครับผม